สวัสดีค่ะกำลังนั่งเรือคายักพี่หนุ่มพายอยู่ เย้พายคนเดียว <laughs> เราเป็นผู้โดยสารอุ้ยทะเลสีมรกตไหนปลาโดดปลาโดดมายังมายัง
ปลากระโดดปลากระโดด เห็นป่ะเห็นพื้นป่ะ ใครเห็นป่ะ
เห็นพื้นไหม นี่ฝั่งนี้มั่ง นี่เห็นไหม
ท้องโกงจริงไหมเนี่ย
เห็นไหมว่าใสขนาดนี้เอาปลาท่องโกะให้ปลาก็ได้เป็นแป้งไม่รู้ปลากินป่ะ
เทสดูดิ ไม่ต้องดับให้เห็นเลย
โอ้ยน้ำใสมากไม่ต้องดำก็เห็นแล้ว
แก้วน้ำเอาแว่นสูงมาทุกคน
ดิ โหยใสกิ้ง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 เลยอ่ะ ยิ่งโดนแดดยิ่งน้ำยิ่งใส นี่ให้ขนมปังปลา
นี่มาตรงนี้ตรงนี้
เหมือนกันแหละนี่ก็มี ปลาเต็มเลยค่ะกินขนมปังเราใหญ่เลยฟาร์มเฮาส์ซะด้วย ค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกินใหญ่เลย
อืม